อะไรว่าความนิ้วนิ้ว Milk?
Do you have milk?
Cold or
Cold, cold. One for her. อ่าสวัสดีค่ะน้องกิติพจน์ เห็นชัดเจนไหม สัญญาณเป็นยังไงของคุณแม่
หนูเอาคอนเฟกแบบไหนลูกมา
เขาบอกว่ามันพัว
ที่เขานมให้
เขาบอกว่าสัญญาณไม่ค่อยดี อ่าทุกคนมาแล้วมาแล้ว
หนูมา
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเซียนนานะคะ อ่า สวัสดีกันค่ะน้องพิม Good morning <laughs> ปากเต็ม ปากเต็มไปด้วยอาหารสวัสดี
สวัสดีทุกๆคนนะคะ
ชาวชาว
เช้า เมื่อเช้า ตอนนี้มันเก้าโมงแล้ว ตอนแปด เจ็ดแปดโมงนะ คือมันมีหมอกลงค่ะ มันมีหมอกลง
พอไหม
ขาวไปหมด แต่ตอนนี้อากาศเริ่มแจ่มใสละ
หรือว่าหกพักอ่ะ
แดดเริ่มออกนะคะ พอแดดออกปุ๊บ
หรือว่าคิว
หมอกหายไปแล้วค่ะ เขายังชั่วหน่อย เมื่อเช้าหมอกจัดมากอ่ะ เดี๋ยวแม่พาไปดูหมอกกันนะ
ไม่น่าเจอ
เขาจะมีให้ดูไหม แม่จะเข้าได้ไหม แม่ไม่มีกุญแจ อ่ะ ต้องเปิดเอาไว้ นี่ตรงนู้น อ๋อ หมอกหายไปหมดแล้วนี่ นี่หน้าบ้าน ตอนนี้อยู่ที่เมืองเซียนานะคะ เมืองเซียนาแคว้นทัสคานียังอยู่ที่ที่พัก ชื่อ Bed and Breakfast La Verbena ตรงนี้เป็นบ้านพักของเรา สวยงามน่ารัก นี่ ห้องพักเราอยู่ด้านบนนี้นะคะ บ้านเขาสวยมาก นี่คุณแม่ถ่ายให้ดู อ่า นี่ อย่าเพิ่งปิดประตูนะคะ เดี๋ยวเข้าไม่ได้ นี่พาไปดูนู่น นี่สนามหญ้าของบ้านเขา นี่บ้านของเจ้าของบ้าน วันนี้ เออ หมอกหายอย่างรวดเร็ว เมื่อกี้ยังหมอกตึมอยู่เลยค่ะ อ่ะ ทุกคน สวัสดีนะคะ มาทาน มาทาน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้ากัน อาหารเช้าที่นี่ก็เจ้าของบ้านจัดเต็มมาน่ารักมากเลย เราพักกันอยู่แค่สองห้อง มันมีเรากับอีกห้องหนึ่ง ใครไม่รู้เนาะ โอ้ยเดี๋ยวปิดประตูดีๆก่อน โอเค นี่ อาหารเช้ามีอะไรบ้างน้องพริม
อร่อยไหมครับ
น้องพริมคะ อาหารเช้ามีอะไรบ้างคะ หนูกินอะไรอ่ะ
นมคอนเฟก
นมกับคอนเฟลก เก่งมาก แล้วก็กินพายอะไรคะ
พายวิปครีมแต่เด็กจิ๋วไม่ค่อยชอบ
พายครีม แล้วก็คุกกี้เหรอลูก อ่า บิสกิต แล้วก็ อ่า คุณแม่พามาดูว่าเขามีอะไรให้เราบ้าง
คุณแม่น้ำส้มที่นี่เขาจะชอบเป็นสีแดงไงเรียกเป็นน้ำส้มแดง
เนี่ยน้ำอะไรคะ
น้องๆรู้จักไหม
Red Orange Juice อ๋อ น้ำส้มเป็นสีแดงเหรอคะ วันนี้ไม่ค่อยหนาวนะ
อืม แต่รสชาติจะจืด
อ๋อนี่คุณเจ้าของทำฮอตช็อกโกแลตมาให้ค่ะ ไหนดูดิ
อืม
Thank thank you
อ๋อโอเค
อ๋อ เขาทำนมร้อน
thank you
เอานมร้อนแล้วเราให้เราตักช็อกโกแลตใส่เอง
อ๋อ
อ่ะป๊าป๊าสาธิตก่อนจะพาไปดูลายอาหาร
เขาจะตักมากน้อยแค่ไหนดีอะครับ
แล้วแต่ความต้องการในการเข้มข้นของป๊าป๊า
อ๋อก็เป็นผง
มันเป็นผง อ๋อ ป๊าป๊าก็ชง
ของเนสเล่ถ้าอร่อยเราจะซื้อกลับไปนะครับ
ยี่ห้ออะไรอ่ะ Nesquik อ่ะ ลองดูค่ะ
เนสควิก
ใส่กับนมร้อนใช่ไหม
ไปแค่ไหนดีถ้านมซะเยอะเลยอ่ะ
อ่า เออ โอ้ย แค่สองช้อนก่อนก่อนก่อน เดี๋ยวเพื่อมันเข้มข้นมาก
ไม่หรอก
คนดูก่อน
ประเทศนี้เขากินเข้มข้นเข้มข้น
อุ้ยป๊าพอก่อนนะ
ไม่ละลายเลยค่ะ
กี่โมงแล้ว เช้ากว่าที่เมืองไทย ห้าชั่วโมง เก้าโมงยี่สิบ โดยประมาณค่ะ
แก้วโตมากครับ
อ่า ชิมด้วยค่ะว่าอร่อยไหม คุณแม่ไม่เอาเยอะขนาดนี้นะ
ยังเลยยังขาวอยู่เลยค่ะ
อ่า เป็นไงคะ
จืดมากเลยมัน
<laughs> อ่า โอเค คุณแม่พาดูลาย ระหว่างนี้ป้าก็ปรุงช็อกโกแลตไป นี่คุณเจ้าของบ้าน อ่า อันนี้เป็น ครีมทาร์ต อ่า อันนี้เป็นช็อกโกแลตทาร์ต แจมทาร์ต ก็คือทาร์ตแยม อันนี้เป็น โห ยากมากเลย อ่า ชื่ออะไรเนี่ย อ่านไม่ออกค่ะ เชีย เคียมเบลโลนี่ อะไรไม่รู้นะคะ ก็คือเป็นเหมือนเค้ก แล้วอันนี้เป็นบิสกิต แล้วก็จะมีแยมต่างๆ มีคุกกี้ มีผลไม้ กล้วย น้ำส้มสีแดง ยังไม่ได้ทานเลย ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าค่ะ อันนี้ก็มีพวกบิสกิต พวกขนมปัง มีมะเขือเทศ มีที่ปิ้ง มีพวก cold cut ก็คือพวกแบบว่าแฮมเย็นต่างๆนะคะ มีชีส อ่า มีคอนเฟลกตรงนี้ มีซีเรียลต่างๆ <coughs> แล้วก็มีโยเกิร์ต โยเกิร์ตผลไม้ อ่า ก็ อันนี้เขาเป็น Bed and Breakfast ไม่ใช่โรงแรมใหญ่นะ มีกันอยู่แค่ไม่กี่ห้องใช่ไหมป๊าป๊า อ่า มีเรากับอีกห้องหนึ่งซึ่งเขา
เห็นมีรถอีกคันหนึ่ง
ก็จะมากินไปแล้วหรือเป็นรถของเจ้าของบ้าน
แคมูล
ฮะ
แคมูลค่ะ
ค่ะ
อะไรวะแคมูลมัดจุกเบี้ยวมาทางนี้เกินไป
อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ทำให้ใหม่ ที่นั่น ที่นี่เก้าโมงค่ะ นี่ดูนาฬิกานะคะ เก้าโมงยี่สิบค่ะ โอเค ไม่ค่อยหนาวเลยค่ะ ไม่ค่อยหนาวนะ
ไม่ค่อยหนัก
เป็นไงคะป๊า อร่อยยังอ่ะ
อันนี้คือคะแนนใช่ไหมคะเก้าจุดสี่
มันไม่เหมือนช็อกโกแลตทาร์ตอ่ะ
มันเป็นอะไรคะ
มันเหมือนเค้กอะมันนุ่มๆ
คะแนนเก้าจุด
ใช่ เหรอ คะแนน เก้าจุดสี่ ไม่ไม่ หมายถึงฮอตช็อกโกแลตของป๊า
ร้อนช็อกโกแลตอร่อย
อ่ะ ปรุงให้คุณแม่ด้วย
โอ้โหเยอะมากประมาณหกช้อน
แต่ว่าไม่เอาเท่าป๊า แม่ไม่ได้กินเข้มเท่านั้นอ่ะ ลองแค่สามช้อนก่อนนะ คนไหนเขาได้คะแนนตรงไหนลูก
เก้าจุดสี่
อ๋อนี่ไงที่คุณแม่บอกว่าเวลาเลือกคะแนน เลือกจากคะแนน booking dot com นะ ได้ เก้าจุดสี่ คะแนน เออ แล้วจะบอกว่าประเทศเนี้ยถ้าจุดอ่ะ เขาจะเป็นคอมมา แล้วถ้าเกิดคอมมาเขาจะเป็นจุดน่ะ เขาสลับกันป๊าป๊ารู้ป่ะ
เราจะไปกินข้าวทีราคาเป็นหมื่นแล้วงง
ตกใจจริงๆแล้วไม่ใช่คือเขาจะคอมมาสมมติ เก้าสิบจุดศูนย์ศูนย์ ใช่ป่ะ เขาก็จะเป็น เก้าสิบเอ้ยสมมติ
ผมมาศูนย์ศูนย์
หนึ่งพันจุดศูนย์ศูนย์ เขาจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ คอมมาศูนย์ศูนย์ น่ะ เขาจะสลับจุดกับคอมมา ยุโรปเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมอะไม่เข้าใจเลย
อืมไม่รู้อ่ะ เออเพราะว่า ตอนเมื่อก่อนเคยทำงานกับพวกดัชใช่ไหม พวกฮอลแลนด์เขาเขียนแบบเนี้ยค่ะ อ่า ป๊าใส่ช็อกโกแลตของป๊าไปแล้ว อันนั้นของแม่ ประเทศอิตาลีค่ะ เสื้อน้องพริมสวยจัง อ่า วันนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วเมื่อวาน
ซื้อซื้อจากที่ไหนคะ
เสื้อซื้อจากเอาท์เลทที่อเมริกาทริปที่แล้ว
เล็กค่ะ
อร่อยไหมคะ
โอ้ย
โอ้ยมีคนอยู่จีนด้วย อ่า อยากให้เล่นซ่อนแอบตามล่าหาสมบัติเล่นไปแล้วเมื่อวาน
บ้าเหรอ
เนาะ เล่นไปแล้วใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวดูที่พักหน้ามีโอกาสเล่นก็จะเล่นนะคะ โอเค อะไรคะ
เดี๋ยวให้แกมุนไปตักบ้างนะซอสนะ
ใครอยู่เมืองจีนนะคะ
ใครเหมือนอยู่เมืองจีนไม่รู้อะค่ะ
อาแคมุนตักเลยค่ะมา
อ่า คุณแม่กินอะไรดี คุณแม่กิน
อยู่เมืองอะไรเมืองเซียน่าค่ะ
อันนี้มันเป็นชีสไหมป๊าป๊า
เสียงก้น
มันเป็นชีสไหม
ไลฟ์อีกไลฟ์อีกกี่โมงคะไม่ยังไม่แน่ใจเลยค่ะ
ดูสถานการณ์ก่อนค่ะ
ให้มันตักอะไรเห
อืม
โซคาหนาวปะครับไม่ค่อยหนาวครับ
รอคะ
จังหวัดไหนเขาเรียกแคว้นทัสคานีใช่ไหมแคมุน
ใช่ อันนี้เขาเอาขนมปังคีบไปเลยเหรอป๊า
แคมุนไม่รวยครับแคมุนนะงกครับ ที่พักคืนเท่าไหร่แคมุน
อันนี้ไหม ที่นี่สองพันเองค่ะ ที่เนี่ยถูก
เรียกชื่อหนูหน่อยเรียกไม่ทันครับโอ้ยมีภาษาเกาหลีมาด้วย
จริงเหรอเอาแย่
ขนมปังน่ากินกี่องศาอืม
น่าจะสิบกว่านะ
คุณกวางเตรียมรุ่นไหนครับ
เตรียมรุ่น โอ้โห
ที่แคมูลตักคือโคคัสครับ
อืม จะรู้ไปทำไมคะ มันโบราณมากเลยอะค่ะ
<laughs> อาจจะมีพ่อน้องๆอ่ะ
อ๋อ เพราะน้องๆใช่ไหม คุณแม่เข้าเตรียมอุดมปีสามศูนย์น่ะ
สวัสดีแคมูล อืม แปดสี่สองอะไรเปล่า
สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง อ๋อไม่ใช่ปีสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่ง
ราชบุรีหนาวมากอ้าวทำไมครับ ฝนตกแรงที่เมืองไทยทราบข่าวแล้วครับ
อ๋อเขาบอกว่ามีพายุเข้า เอาแม่เอาไปปิ้งมันบี้แบนอย่างนี้เลยอะค่ะ
อืม
แม่ทำอะไรผิดไปป่ะ
เฮ้ย อ๋อมันเป็นแบบขดขดเหรอแคมูลมันเป็นแบบหนีบเหรอคะ
ใช่ใช่โทสต์ครีมอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
อ๋อเขาต้องใส่นี่ไปด้วยโคคัสลงไปด้วยป่ะแคมูล
แล้วไม่จริงเหรอ
ซื้อของมาแจกด้วยไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ
ของก็แพง ของแพง
คินเดอร์เหรอ
อินเดอร์ยังไม่ได้หา
อ่านคอมเมนต์ไม่ทันครับ
เจอซูเปอร์ ยังไม่เจอซูเปอร์มาร์เก็ตเลยอ่ะ
ตอนนี้ที่เกาหลีสิบฮะอะไรมีคนอยู่เกาหลีด้วยฮะ
อ๋อมีคนเกาหลี
หาดใหญ่ร้อน เสื้อคุณแม่สวยเสื้อซื้อจากที่ไหนคะ
ยูนิโคลเมืองไทย
อืม
ตอนมันลดราคาด้วยถูก
เรียกเด็กจิ๋วที แพงไหมครับ อะไรแพงครับ ที่พักไม่แพง สองพัน บาทครับ
เดี๋ยวมาถ่ายเด็กจิ๋วค่ะ
<laughs> ทำไมคะ
เด็กจิ๋วดูนิ้วอยู่
อืม ดูนิ้วอยู่ เอ้า บอกเขาทำไมอ่ะ
มีชีสแปะลงไปเลย
แคมูลสวย แคมูลอายุเท่าไหร่
สวยตรงไหนล่ะ สี่สิบสามค่ะ
ผมอยู่ประเทศอังกฤษ
โอ้ อังกฤษเป็นไง
ป๊าป๊าหล่อโอ้ย น้องชื่ออะไรอ่านไม่ทัน
อืม
ที่เซียน่ากี่โมงเก้าโมงแล้วค่ะ
พูด พูดในความจริงดีมากค่ะป๊าป๊าหล่อ
อืม ใช่ไหมเด็กจิ๋วใครหล่อที่สุดในโลกบอกไปเลยค่ะ
ป๊าป๊าค่ะ อาจจะไม่ค่อยได้เห็นหน้าตากล้องมากแต่ป๊าป๊าหล่อนะคะ
อืม ของดีเขาก็หาดูยากค่ะ น่านร้อน เด็กจิ๋วอร่อยไหม เสียงแคมูลเบาจัง แคมูลพูดดังหน่อยค่ะ
อ้าวเหรอ
อืม ไหนแคมูลทำเป็นแซนด์วิชเหรอคะ
ไม่ค่ะ ทำเป็นแซนด์วิช
โอ้ยชีสแคมูลกินแล้วจะอ้วนไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ มันอ้วนไปแล้วอ่ะอ่ะ
ค่าตั๋วแพงไหมแคมูล
ค่าตั๋วเราได้ตั๋วถูกไง
ไม่กี่ร้อยอะครับ
มา มิลานเนี่ยหมื่นหกเอง
อืม
ปกติมันจะแพงกว่านี้
หมื่นหกก็แพงแล้วนะคะ
ไม่ปกติมายุโรปต้องสองหมื่นกว่า น้ำส้มเป็นไงคะป๊า
น้ำส้มมันจืดๆคือน้ำส้มประเทศนี้ไม่ค่อยอร่อยค่ะ มันจะจืด
มีคนมาพักแล้ว
ๆกินแบบอิตาลี อาหารเช้าที่อิตาลีสไตล์ยุโรปจะเป็นแบบนี้ครับ เป็น cold cut ไม่ค่อย ไม่เหมือน American breakfast นะครับป๊าป๊ากินเนี่ยเป็นช็อกโกแลตทาร์ต
เขาไม่ได้มีเหมือนกับแฮม
แฮมไส้กรอกเบคอนอะไรเงี้ย
ไส้กรอกไข่ดาวไข่อะไรไม่ค่อยมี
มีแค่ที่เวนิสเนี่ยเพราะเขาแบบว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะ
อื ม
อิตาลีแท้ๆกินแบบนี้ค่ะ
เป็นแบบเนี้ยค่ะอ่ะโอเค
งั้นบ๊ายบายไปก่อนนะคะเด็กจิ๋วบ๊ายบายเพื่อนหน่อยค่ะ
บ๊ายบา
เดี๋ยวเราจะลงลงแล้วไปลึกในทุ่งทัสคานีมากกว่านี้นะวันเนี้ยชื่อเมืองว่าซานคูริโกซานคูริโกไม่ใช่ซานคูริโกเดี๋ยวเราก็ไปใช่ไหมชื่อเมืองนี้ไหม
ย
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวไปอ่านออกเสียงอีกทีแล้วจะมาบอกอีกทีเมื่อถึงเมืองนั้นนะ
เจ้าของโรงแรมพูดเร็วมาก
โอเคบ๊ายบายค่ะ
<laughs> เด็กจิ๋วบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย